สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกๆท่านครับพี่น้อง บรรยากาศสี่โมงกว่าๆครับพี่จ่าปทุมราชกะ นำหญ้ามาให้งัวครับพี่น้องนี่ครับตัวเป็นทองแปดเดือนกว่าแล้วครับพี่น้องนี่ กินหญ้านี่ว่ามันง่วงกระโดนพี่น้อง เป็นหญ้าน้ำให้หน้าย่ำกระเทหน้าครับพี่น้องเบิ้งมันกิน อุ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ยเพิ่นหิวพี่น้องนี่ครับท้องเต็มปักเลยลูกกินเฟื่องตลอดกินหญ้าตลอดนะครับเพิ่งเอาหญ้าไม่เพิ่นนะครับนี่ ยังเอา พ่อได้ออกเปิ้นหล่ออยู่นะครับที่พี่จ่าเปิดราคาเมื่อวานนี่นะครับที่ท้องแปดเดือนกว่านะครับ มือนี้นะครับ พี่น้องหลายท่านโทรมาหลายอยู่ อ่าพี่จ่าส่งบ่ได้ดอกกว่าขออภัยครับเนื่องระยะทางมันไกลเพิ่นท้องใหญ่แล้วกระยานเพิ่นเป็นอันตรายนะครับ มือนี้เมื่อวานนี่เปิดสามเจ็ด มือนี้นะครับแบ่งปันให้พี่น้อง เปิดไว้นะครับสามหมื่นหกพันนะครับพี่น้อง ส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบกิโลไปเลยครับ พี่จ่าประกันการกินหญ้าของเพิ่น หญ้ากินนี่มากแห้งแต่ว่าพี่จ่าเบิดแล้วครับ มันสั่นมันแล้วมันบ่ปง ก็เลยไปตัดกันที่หน้าไม่เพิ่นพี่น้องมันกินหญ้า เฟื่องกินเป็น แล้วก็หญ้ากินเก่งตามภาพฉายเลย กินอยู่บัดมือพี่น้องหญ้าพี่น้องเบิ่งสวงที่เราเบิ่งสวงฟังสายเพิ่นเต็มละ บ่ได้กินอยู่ด้วย <laughs> จังหวะกับเบิดห้างครับกินทุกเซน มันง่วงกระโดนพี่น้องนี่นี่ไซส์เชื่องครับเป็นลูกที่ สองในท้องครับประกันท้องเลยแปดเดือนกว่าครับใกล้คลอดแล้ว ตอนเพิ่นเป็นสาวท้องแรกครับพี่น้องเมื่อปีก่อนพุ่นละปีกายพุ่นละ น้องราคาเกือบเจ็ดหมื่นครับพี่น้องเจ้าของเก่าก็เสาซื้อมา ออกมาเป็นลูกตัวผู้งามงามนะครับสามารถเป็นพ่อพันธุ์ได้ ถ่ายเป็นสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับ นี่เป็นสายลูกกระทบนะครับหนาโหนกงามดีเขาบริแตงบริยั่งครับซ้ำนี่เลยขอบหูดำดีเป็นเครื่องโบดครับ กินหญ้าพี่น้องเอ้ย มีหลายบ่เอา กินบ่เลือกนานเป็นได นี่หน้าตายังอ่อนๆอยู่เลยพี่น้องลูกที่สองในท้อง เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดง่วงครับเขาในคอกเลยนะเปิดตอนเป็นกินหญ้านี่ ท้องแปดเดือนกว่านะครับเป็นง่วงโบดนะพี่น้องเครื่องโบด เป็นหญ้า หญ้านักประเทศหน้า หญ้านักประเทศหน้าพี่น้อง นี่เบิ่งฟังนี่ครับนี่เด้อ สามหมื่น หกพันครับพี่น้องส่งฟรี ร้อยห้าสิบกิโลครับราคานี้ห้องต่อรองกันได้นะครับนุ่มบวมแล้วพี่น้อง มือนี้ใหญ่กว่าเมื่อวาน แปดเดือนกว่าเสียวเก้าเดือนแล้วนะครับพี่น้องนี่เล็บกว่าเท่าปกตินะครับเดี๋ยวที่เขาไปข้างในให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อุ้ยตรงนี้ยังครับพี่น้อง เรื่องกินนี่อู้สุดยอด โอ้ยลมหนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย ลมหนาวมาแล้ว อ่ะเบิ่งฟังนี่ครับ นี่เบิ่งสวงเบิ่งสวงหญ้าที่ล่ะ มาอยู่กับพี่จ่าได้สองมือนะครับที่แรกมาอุ้ยพี่น้องเอ้ยเขาเจ้า บ่หญ้าเพิ่นกิน สวงบกกักวากเลยมาอยู่ได้สองมือพี่น้อง หัวหญ้าพี่จ่าหลายเนาะ เพศดำนะครับพ่วงหางดำนุ่มบวมนะครับพี่น้องนุ่ม นาทีเกือบเก้าเดือนแล้วล่ะ อีกประมาณสามอาทิตย์นาทีคลอดนะครับ พ่วงหางดำนะครับเพศดำ อ่ะตาหลังกว้างครับพี่น้อง นะครับมดลูกมันยังบ่ได้เย็บนะครับพี่น้องเบิ่งให้แล้วนะครับบ่ได้เย็บบ่ได้ยัง ครับ เพิ่นอาจจะยืนหนาคอยเนี่ยเพราะว่าขี่ทางนี้มันไหล อ่ะเล็บกระเท่าปกตินะครับนมบวมแล้ว สายลูกกระทบครับพี่น้อง สามหมื่นหกครับตัวใหญ่ๆนะครับสมัยก่อนแพงเพราะว่ามีแต่ลักหาลักหกหมดแล้ว อันนี้สามหมื่นหกห้อง ต่อรองได้ครับพี่น้อง กินยาเก่งนะครับเก่งแห้ง บ่เลือกยาครับยากินนี่ยาน้ำคั้นหน้านี่ผมตัดมาจากให้หน้า นะครับ ขาทุกกระท้อนผมประกันให้ครับสิบหามือครับทองประกันให้ครับมีคลิปตัวทองนะครับให้บ่าวตึงเพิ่นมาตรวจให้เมื่อวาน เพิ่นบอกว่า ใกล้ได้กินน่องแล้วเพิ่นว่า <laughs> พี่น้องไว้รุ่นเอานะครับ คันออกมาลูกตัวแม่นะครับแดงๆ พี่น้อง อ่าอ่านมันรวดว่ามันสิราคาเท่าไหร่ผม ไม่ออกลูกผูกกับบรูปครับราคานี่ กินเก่งๆกันสิครับพี่น้องอ้วนเร็ว นี่ขวัญจับจมองนั่งทับนะครับเอ้าพี่จ้าคือว่าจับให้เบิ่งละบัด เดี๋ยวเขาไปจับให้เบิ่งนะครับ บ่สนบ่ยังนะพี่น้อง ตาหลังกว้างดีนะครับนี่สวงหญ้าเต็มเลย น้องหู้หู้แห้ง นิสัยดีนะครับนิสัยดี จับได้บายได้นะครับก้มหน้าทุกคน เห็นบ่ ผู้ใดสิเป็นเจ้าของพี่น้องราคานี่ราคาถึกๆงัวใหญ่ นะครับงัวใหญ่เอาเล็บเบิ่งใกล้ๆเอานี่ ชัดบ่ ชัดบ่เอานุ่มเอานุ่มบวมแล้ว เพิ่นเบิ่งเฮา บ่เตะบ่ถีบพี่น้อง เอามาถึกใจโทรมากครับพี่น้อง อยู่บ้านหน้าอ่าบ้านสร้างกรนิคมนะครับตำบลหน้าหว่า อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พี่จาเหยียบขี้งัวแล้วพี่น้อง สามหมื่นหกพันต่อรองได้ครับราคานี้ หาบ่ได้หรอกครับท้องแปดเดือนละ อีกบ่ถึงเดือนกะคลอดแล้วนะครับ กินหญ้ามันงอกกระโดน ยีลา นี่ครับเขาบ่ได้แต่งอย่างนะพี่น้องลูกกระทบ กินเก่งนะครับกินเปลืองเป็น กินหญ้าบ่เลือกนะครับนี่หญ้า ม่วนใส่ตัดใส่กันหมดเลย <laughs> นี่ข้างในก็เบิดครับพี่น้องข้างในก็เบิด เป็นหญ้าอย่างนี้หญ้าปนๆไป หญ้ากินหนีมันมากมากเลย ผมบ่มีให้แล้ว อ่ะสู้ตายลูกสู้ตาย นี่ครับขอบตาดำดีขอบผู้ดำเอา สามหมื่นหกพันครับอ่าเบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยผู้ใดจะเอาน้องไปดูแลผู้ใดจะเอาน้องไปรุ่นลูกนะครับ ราคานี่พี่น้อง <laughs> ผมว่าน่าซื้อ นะครับอ้วนเร็วพี่น้อง อยู่กับผมในสองหมื่นครับที่แรกสวง บกขนาดเขาจะเอาให้กินนะเพื่อนเป็นง้อขังขอบ เพราะว่าอยู่กับผมแล้วบัดนี้ห้วย ถ้าเบิ่งอีกอาทิตย์หนึ่งลืมเธอ นะครับเดี๋ยวอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่จ้าปทุมราชกะเนี่ยฝากพี่น้องงัวทองไก่คอดหนึ่งตัวครับสนใจกระโทรมาเด้อ สามหมื่นหกพันทองแปดเดือนกว่าประกันทองประกันตำนี้ครับพี่น้อง นะครับกินยาให้ผ้าบรรยายนิสัยเชื่องกินเก่งนะครับ พวกนี้สีเบิร์ดออกไปบุเรจักเซนพี่น้อง นะครับหูจักนิสัยเพิ่นแล้วกินเก่ง สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ